เอามันเกะกะดิ คนก็เดินยังไงอ่ะ ฮะ แก
ขอให้
ไปดูไปดูถ่ายตาม
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงครับ
ท่านมาให้พรเราที่เรา
<laughs>
ขอขอท่านมาให้พรท่าน
เออ เออ นี่สองพันปีเลย
เอาเอาเก้าสิบเก้าพอค่ะ
เออ ขอให้พระอาจารย์สุขภาพแข็งแรงครับ สาธุ
ว่าไงจะได้พรโยมว่าไง
สาธ
รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ว่าไปสิคะ
ุ
ได้ได้ได้
สาธุ สาธุ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เอาวันที่หนึ่งเลย
สาธุ อ่า
ถ้าถูกวันที่หนึ่งจะมาถวายสองล้าน
เออ
ซื้อหวยรางวัลที่หนึ่งยังไม่ซื้อเลย